피동 นะ 피동 อันนี้จะเป็นการแปลว่าการถูกกระทำจากบุคคลอื่น หรือว่าจากสิ่งอื่นที่ไม่ใช่ประธานเป็นคนกระทำนั่นเองนะคะจะแปลว่าถูกหรือโดนนั่นเองนะคะแต่จะสื่อไปถึงที่ว่าประธานไม่ได้เป็นผู้กระทำโดยตรงนั่นเองนะอ๋อมาดูยกตัวอย่างแล้วกันเนาะว่า 방 안에서 산이 보이네요. ว้าว มองเห็นภูเขาว่าจากข้างในห้องเลยเหรอ อันนี้ก็คือเขาสามารถมองเห็นได้นะ ถูกมองเห็นนั่นเองนะ ภูเขาอะถูกมองเห็นได้เลยนะคะ จากข้างในห้องเนาะ เขาก็เลยตอบว่าอะไรคะ 네 경치가 좋지요 ใช่ค่ะ วิวสวยใช่ไหมคะ ประมาณนี้เนาะ ต่อไปนะ 왜 이렇게 늦었어요 ทำไมนะ ทำไมช้าอย่างนี้ ทำไมสายแบบนี้ 무슨 일이 있었어요 มีนะ มีเรื่องอะไรหรอ มีเรื่องอะไรหรือเปล่านะ 퇴근 시간이라서 길이 많이 막혔어요 เขาบอกว่า เพราะว่าเป็นเวลาเลิกงาน ก็เลยอะไรคะ ก็เลยถนนน่ะ ก็เลยแบบถูกปิดกั้นนะคะ มาก ถูกปิดกั้นนะ อันนี้มาจากอะไรคะ มักตะนะคะ มักตะ ใช้피동กลายเป็นมักคิดะนะ กลายเป็นมักคิดะ ตัวนี้จะแปลว่าปิดกั้นนะ แล้วทีเนี้ยถ้าเป็นเพิ่มตัวนี้เข้าไปความหมายมันจะเปลี่ยนนะ จะกลายเป็นถูกปิดกั้นนะ เพราะฉะนั้นถนนเนี้ยมันถูกปิดกั้นเองนะ ก็ประมาณว่านะ เพราะว่าเป็นเวลาเลิกงาน แบบถนนก็เลยแบบรถติดนั่นเองนะ ถนนน่ะมันติดนะคะ ก็คือประธานเนี่ยเขาจะกล่าวถึงว่าประธานน่ะไม่ได้ทำให้รถมันติดนะ แต่ว่ารถมันติดเองนะ 자는 동안 모기한테 팔을 물려서 너무 가렵다 เขาบอกว่าโดนกัดนะ ถูกกัดนะ โดยอะไรคะ ถูกกัดโดยยุงนะคะ โดยยุง กัดที่ไหนคะ ที่แขน ในระหว่างเวลาที่นอนน่ะ ก็เลยแบบอะไรคะ คันมาก ก็จะประมาณว่าโดนยุงกัดที่แขนตอนนอนนะคะ โดน โดนยุงกัดที่แขน โดนยุงกัดที่แขนตอนนอนน่ะ คันมากนะ ก็ ก็คือประธานน่ะ ถูกกระทำนี่เองนะ ประธานถูกกระทำด้วยการอะไรคะ ถูกกัดที่แขนนะ ด้วยยุงค่ะต่อไปนะ 친구와 전화를 친구와 전화를 하는 중에 갑자기 전화가 끊겼다นะ 끊겼다 มาจากอะไรคะ 끊다นะ 끊다 เป็น อันนี้จะแปลว่าตัดนะคะ ตัดหรือขาดนะ พอทีนี้มาเป็น 피동 ก็จะเป็น 끊기다 นะ ถูกตัดนะ ถูกตัดนะ ถูกทำให้ตัดขาดเองนะ ถูกตัด ถูกขาดไปนะ ก็คือถูกตัดไปนั่นเองนั่นแหละนะคะ ก็อยู่ดีๆโทรศัพท์ก็ถูกตัดไป ในขณะที่คุยกับเพื่อนอยู่อยู่ดีๆโทรศัพท์ก็ถูกตัดไป ต่อไปนะวิธีการผันนะคะ วิธีการผัน อันนี้ฮานึนอยากให้ทุกคนจำแบบเป็นคำคู่นะ เหมือนมันเป็นคำศัพท์ใหม่นะคะ เราก็จำจำคู่กันไปเลยว่า 보다 ก็คือ 보이다 แบบนี้นะ ไม่ต้องเราไม่ต้องมาจำว่าต้องเป็น ลงท้ายด้วยสระ หรือว่าลงท้ายด้วยพยัญหรือว่าลงท้ายด้วยตัวสะกดอะไร ถึงจะมาใช้ e ใช้ he ใช้ ri ใช้ ki แบบนี้นะคะ ให้ทุกคนจำเป็นคำศัพท์เอานะคะศัพท์คู่กันเนาะ ถ้าอย่างเช่น 보다 ก็เป็น 보이다 ไปเลยนะ ใช้ความจำเอาไม่ได้มีหลักการใดๆนะอ่ามาดูนะคะ 보다 보이다 놓다 놓이다 잡다 잡히다 막다 막히다 열다 열리다 듣다 들리다 끈다 끊기다 쫓다 쫓기다 จริงๆแล้วนะที่หลักที่ฮานึนใช้จำนะฮานึนจะจำแค่สองตัวนี้นะคะจำแค่สองตัวนี้ ถ้าเป็น e ก็คือจะเป็นพวกรากศัพท์ที่ตัดออกไปแล้วไม่มีตัวสะกดนะคะหรือว่าเป็นเสียงที่ไม่ออกเสียงนะ เป็นคำที่ไม่ออกเสียงตัวสะกดอย่างเช่นคำนี้นะไม่ออกเสียงตัวสะกดใช่ไหมพวกนี้นะคะจะใช้ e พวกนี้จะใช้ e แล้วถ้าตัวไหนนะคะรากศัพท์ตัวไหนที่ตัดออกไปแล้วลงท้ายด้วยรีอึนนะอย่างเช่นอันนี้ก็ถ้าผันเราก็จะเป็นรีอึนเนาะพวกนี้จะใช้รีนะคะแต่ว่าพอมาเป็นฮีกับกีเนี่ยเราก็จำคำศัพท์เอานะคะเราก็จำเอานะคะ 잡다 잡다 กับ 잡히다 ก็จับกับถูกจับนั่นเองนะคะ 막다 ปิดกั้น 막히다 ถูกปิดกั้นเราจำเป็นคำศัพท์เป็นคู่คู่กันไปเอานะคะ มาลองดูแบบฝึกหัดนะคะลองฝึกแต่งประโยคนะตัวอย่างเนาะ 왜 그래요? 무슨 일이에요? ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ คืออะไรหรอ คืออะไรหรอ เป็นอะไรหรอนั่นเองนะ ก็ข้อหนึ่งถึงข้อสามเนี่ยเราจะใช้คำถามนี้นะคะ 갑자기 엘리베이터가 흔들리다 흔들리다 นี่มาจาก 흔들다 흔들다 แปลว่าแกว่งนะคะแกว่งแกว่งโยกสั่นไหวอะไรแบบนี้นะคะพอมาเป็น 피동 ก็จะเป็น 흔들리다 ก็ถูกแกว่งถูกสั่นถูกไหวก็คืออยู่ดีๆมันก็สั่นนั่นเองนะมันอยู่ดีๆมันก็สั่นไหวเนาะมันโยกนะคะอืมทีนี้เขาก็จะไปแต่งเป็นประโยคว่าอะไรคะเขาจะไปใช้กับรูปอดีตนะคะ กลายเป็น 갑자기 엘리베이터가 흔들렸어요 อยู่ดีๆอะอะไรคะ อยู่ดีๆอะลิฟต์มันก็สั่นนะคะ ลิฟต์มันก็สั่นมันก็โยกก็คือเขาจะสื่อว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นคนทำเองนะ ก็คือลิฟต์มันสั่นเองนะคะ ไม่ได้ไม่ได้เกิดจากการที่ประธานอ่ะเป็นเป็นผู้กระทำนั่นเองนะคะเอาต่อไปนะ 왜 그래요? 무슨 일이에요? ทำไม ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ เป็นอะไรหรอ ข้อหนึ่งนะคะเขาก็เลยตอบว่าอะไรคะ 기숙사 문이 잠기다 잠기다 ก็คือการเอ่อถูกปิด ถูกล็อกนั่นเองนะ ก็คือผู้หญิงคนนี้เขาไม่ได้ล็อกนะ แต่ว่าประตูมันถูกล็อก มันถูกปิดเองนั่นเองนะคะ ก็คือเขาจะสื่อว่าประธานนะไม่ได้เป็นคนกระทำสิ่งนั้นนะ อ่ะ อันนี้ก็จะเขียนว่าอะไรคะ ก็จะเขียนว่า 기숙사 문이 잠겼어요 ประตูอะไรคะ ประตูหอพักอ่ะ มันถูกล็อก ประตูหอพักอ่ะมันมันปิด มันถูกปิดนะ ต่อไปข้อสองนะคะ 저쪽에서 비명소리가 들리다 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 ก็คือมาจากคำว่า 듣다 듣다 แปลว่าฟังนะคะ แต่ว่า 들리다 อันนี้ก็คือได้ยินนะคะ ได้ยิน เขาไม่ได้ว่าจะฟังมันนะคะ แต่ว่าเขาได้ยินมัน มันมีเสียงเกิดขึ้นนะ แล้วเขาก็ได้ยินมันนะคะ ก็คือ 들리다 ก็จะกลายเป็น 들렸어요 นะคะ คำนี้ก็จะเป็น 저쪽에서 비명소리가 들렸어요 เขาบอกว่าได้ยินนะคะ ได้ยินเสียงกรีดร้องอะมาจากฝั่งโน้น ก็คือเขาอะไม่ได้ไม่ได้เป็นคนจะไปฟังนะ แต่เสียงมันเข้ามาให้เขาได้ยินเองนั่นเองนะ ต่อไปข้อสามนะ 왜 그래요? 무슨 일이에요? ทำไมเป็นอย่างนั้นคะ มีเรื่องอะไรหรอ เขาก็เลยตอบว่าอะไรคะ 아무도 없는데 문이 닫히다 นะ คำนี้จะอ่านว่าอะไรคะ ไม่ได้อ่านว่า 닫히다 นะ คำนี้อ่านว่า ทาชิดะ นะ ทาชิดะ ฉะนั้นอันนี้ก็จะเขียนประโยคนี้ก็จะเขียนเป็น 아무도 없는데 문이 닫혔어요 เขาบอก 아무 아무도 없는데 ก็คือแปลว่าไม่มีใครเลยนะ แต่ว่าอะไรคะ ประตูอ่ะมันปิด มันถูกปิดเองนะคะ มันถูกปิดเองก็คือเขาเนี่ยไม่ได้เป็นคนปิดมันนะ แต่มันปิดเองก็คือเขาบอกว่ามันถูกปิดนะ ไม่มีใครเลย ไม่มีใครเลย แต่ว่ามุนอ่ะ เออ แต่ว่าประตูอ่ะมันปิดนะ ประมาณนี้นะ อ่า ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ วิธีการจำนะคะ อย่างที่อาจารย์บอกเห็นไหม อันนี้จะไม่มี ไม่มีเสียงของตัวสะกดเลยนะ พวกนี้ ไม่มีเสียงตัวสะกด ไม่มีตัวสะกดและไม่มีเสียงตัวสะกด อันนี้ก็จะลงท้ายด้วยรีอึน พวกนี้นะคะ ส่วนอันนี้ให้เราไปฝึกจำเอานะคะ จำไปเลยนะ มีในข้อสอบแน่นอนนะ มาดูนะคะ 놓다 เป็นอ่า 보다 보이다 놓다 เป็น 놓이다 쓰다 쓰이다 사다 사이다 바꾸다 바뀌다 먹다 먹히다 읽다 익히다 닫다 닫히다 잡다 잡히다 막다 막히다 열다 열이다 팔다 팔리다 걸다 걸이다 몰다 몰리다 듣다 들리다 끈다 끊기다 놓다 쫓기다 안다 안기다 감다 감기다 짖다 찌다 짖기다 ก็จำอันนี้ไว้แล้วกันนะคะจำไว้นะ มีในข้อสอบแน่นอนนะคะ มาดูประโยคตัวอย่างนะ อันนี้มินซูชิกาโดเรรึน들어요 ก็คือเขาอะฟังเพลงนะ มินซูเนี่ยฟังเพลงนะ เขาทำนะคะเขาทำให้มีเสียงแล้วก็เขาฟังเพลงนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเขาทำนะ อันนี้เขาทำแต่ว่ามาดูอีกอันหนึ่งนะที่เป็น 피동 เนี่ย 밖에서 노랫소리가 들려요 เขาไม่ได้จะฟังมันนะ แต่ว่าเสียงอ่ะมันเข้ามานะคะออกมาจากข้างนอกนะคะ แล้วเขาก็ได้ยินมันเองนะคะ ได้ยินเสียงเพลงจากข้างนอกนะคะ เขาไม่ได้จะฟังมันหรอกนะ แต่ว่ามันได้ยินเอง ต่อไปข้อหนึ่งนะ อันเจล่า씨가 문을 열어요 อันเจล่าเนี่ยเขาเปิดประตูนั่นเองนะคะ ต่อมานะ 바람이 불어서 อะไรคะ อันนี้คือหน้าต่างนะ อันนี้ก็จะตอบเป็นอะไรคะ 창문이 열려요 หน้าต่างมันถูกเปิด ลมพัดนะคะ ลมพัดหน้าต่างก็เลยเปิดนะคะ ก็เลยมันมันถูกเปิดเองนะคะ ก็คือไม่มีใครไปเปิดมันนะคะ ไม่มีอันเจล่าไม่ได้ไปเปิดมันนะคะ แต่ว่ามันถูกเปิดเองนะอ่าต่อไปนะมาดูข้อสองนะคะ 동생이 내 책을 찢었어요 찢었ก็ก็คืออะไรคะ ก็คือการ ก็คือเขาฉีกนี่เองนะคะบอกว่าน้องน้องฉันน้องอ่ะฉีกหนังสือของฉันนะ แต่ว่าทีนี้เขาจะบอกว่าหนังสือถูกฉีกนะ โดยอะไรคะ 동생นะเขาบอกว่า 동생 때문에 เพราะว่าน้องสาวนะ หนังสือถูกฉีก เพราะว่าน้องสาวนะ เพราะว่าน้องสาวหนังสือของฉันก็เลยถูกฉีกประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ 책이 นะ อะไรคะ 찢 찢겼어요 นะ 찢겼어요 ถูกฉีกนะ หนังสือของฉันถูกฉีก เพราะว่าน้องสาวนะ เพราะว่าน้องสาว เพราะว่าน้อง หนังสือของฉันก็เลยถูกฉีกนะ ต่อไปนะคะข้อสามนะคะ 공사 중이라서 아저씨가 길이 막았어요 อ่าก็บอกว่า อันนี้ก็คือมีผู้กระทำมันนะคะ มีผู้กระทำก็คืออาโจชีนะคะ เขาบอกว่าเพราะว่า เอ่อกำลังก่อสร้างนะ 공사ก็คือการก่อสร้างนะ เพราะว่ากำลังก่อสร้าง คุณลุงอ่ะก็เลยอะไรคะ คุณลุงอ่ะก็เลยปิดถนนนะคะ กั้นถนนนะคะ เขาเป็นคนเป็นผู้กระทำนะคะ แต่ว่าพอมาดูอันนี้นะคะ 공사 때문에เขาจะบอกว่าถนนถูกปิดกั้นนะทีนี้นะ 길이 อืมเขาจะถูกเขาจะบอกว่าถูกปิดกั้นนะคะ จาก 막았어요นะ 막다ก็กลายเป็น 막히다ก็คือ 막혔어요นะ อันนี้เขาบอกว่า เพราะว่าอยู่ในระหว่างก่อสร้างนะ คุณลุงอ่ะก็เลยแหละคุณลุงก็เลยปิดถนน แต่ว่าอันนี้เขาบอกว่าเพราะว่ากำลังเพราะว่าก่อสร้างถนนก็เลยถูกปิด อันนี้เขาไม่ได้บอกนะว่าประธานว่าใครเป็นคนทำนะ แต่ว่าเขาบอกแค่ว่าเพราะว่าก่อสร้างถนนมันก็เลยปิดนะ ต่อไปมาดูประโยคต่อไปนะ ดูจากดูจากประโยคตัวอย่างนะ เราจะบอกว่าแม่อุ้มเด็กใช่ไหมเนี่ยถ้าเป็นประโยคธรรมดาก็เราจะบอกว่าแม่อุ้มอุ้มลูกใช่ไหมคะเนี่ย 엄마가 아기를 안아요 แต่ว่าทีนี้เราจะไม่บอกว่าแม่อุ้มลูกนะ เราจะบอกว่าลูกอ่ะถูกอุ้ม ถูกอุ้มโดยเนี่ยนะคะลูกอ่ะถูกอุ้มโดยแม่นะคะก็จะเป็น아기가 엄마에게 안겼어요ก็บอกว่าเด็กอ่ะถูกอุ้มโดยแม่นะคะ ก็คือเขาจะบอกว่าประธานอ่ะถูกกระทำนะ บอกว่าประธานถูกกระทำโดยแม่นะคะ ไม่ได้บอกว่าแม่แม่อุ้มลูกนะคะ บอกว่าลูกถูกแม่อุ้มนะคะ ก็เป็น아기가 엄마에게 안겼어요แบบนี้นะคะ ต่อไปนะ อันนี้ก็จะเป็นปลาใหญ่กินปลาเล็กนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าปลาใหญ่กินปลาเล็กก็จะเป็นปลาใหญ่กินปลาเล็กก็จะเป็น큰 물고기가 작은 물고기를 먹었어요แล้วถ้าเราจะบอกว่าปลาเล็ก ปลาเล็กถูกกินโดยปลาตัวใหญ่เนี่ย เราจะพูดว่าอะไรคะ เราก็ขึ้นด้วยปลาเล็กเลยนะ เราก็บอกว่าเดี๋ยวนะคะก็จะเป็น작은 물고기가 큰 물고기에게 먹혔어요ปลาตัวเล็กนะคะเขาบอกว่าปลาตัวเล็กอะถูกกินโดยปลาตัวใหญ่นะคะ แบบนี้เนาะ แล้วทีนี้เขาจะบอกว่านักตกปลา นี่นะคะนักตกปลาอะไรคะ จับปลา นักตกปลาจับปลาก็จะเป็น 낚시꾼이 물고기를 잡았어요เขาบอกว่านักตกปลาจับปลานะแต่ทีนี้เราจะบอกว่าปลาถูกนักนักตกปลาเนี่ยจับนะ เราก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็น 잡 잡다เป็น 잡히다นะคะ 잡히다ก็จะเป็นประโยคนี้ก็จะเป็นอะไรคะ ก็ขึ้นต้นด้วยปลาเลยนะคะ 물고기นะ ก็จะเป็น 물고기가 낚시꾼에게 잡혔어요 ปลาอะไรคะ ถูกจับโดยนักตกปลานะคะ ต่อไปนะ อันนี้เป็นอะไรคะ ชัมชิเดชีนะ ชัมชิเด ถูกอะไรคะ ถูกยุง ยุงกัดนะ อันนี้ก็จะเป็นยุงอ่ะกัดนะคะ ยุงกัดชัมชิดือนะคะ อันนี้ก็จะเขียนเป็นอะไรคะ อันนี้ก็จะขึ้นด้วยยุงเลยนะคะ โมกิกาชัมชิดือชีรึลมุรอสโซโย ยุงอ่ะกัดคุณชัมชิดือนะคะ แล้วทีนี้เขาจะให้เปลี่ยนเป็นชัมชิดือถูกกระทำโดยอะไรคะ โดยยุงเนี่ย เขาก็จะบอกว่าคุณชัมชิดือถูกยุงกัด โดนยุงกัดนั่นเองนะ โดนกัดโดยยุง ก็ประมาณนี้นะ ถูกยุงกัดนั่นเองนะ ก็จะเขียนเป็นอะไรคะ ก็จะขึ้นด้วยชัมชิดือชีเลยนะ จากมุลดะก็จะเป็นมุลลีดะนะคะ มุลลีดะก็จะเป็นมุลยอสโซโยนะคะ ก็ชัมชิดือชีกาโมกิเอเกมุลยอสโซโย บอกว่าคุณชัมชิดือถูกกัดโดยยุงประมาณนี้นะคะ ก็คุณชัมชิดือถูกยุงกัดนั่นเองนะคะ ก็ต่อไปข้อสี่นะ โจรนะคะกับตำรวจนะคะ โจรกับตำรวจ อันนี้ก็จะเป็นตำรวจอะวิ่งไล่จับโจร ตำรวจอะวิ่งไล่จับโจรนี้เป็น เป็นปกติก็จะเขียนเป็นอะไรคะ ก็ขึ้นด้วยตำรวจเลยนะคะ ก็เป็นอะไรคะ 경찰이 도둑을 쫓아요 ก็ตำรวจอะไล่จับนะคะ ไล่จับโจร แล้วนี้เราจะเปลี่ยนมาเป็นโจรอะถูกไล่โดยตำรวจอะ โจรอะถูกตำรวจไล่ ถูกไล่โดยตำรวจเองนะ ทีนี้เราก็จะขึ้นต้นด้วยโจรนะ ขึ้นต้นด้วยโจร ก็คืออะไรคะ ก็เป็น 도둑이 경찰에게 쫓겨요. 도둑이 경찰에게 쫓겨요 นะคะ ก็คือเขาบอกว่าโจรน่ะถูกไล่ตามนะ ถูกไล่โดยตำรวจนั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้นะ อ่า มาดูต่อไปนะ บทสนทนาต่อไปนะ ด้วยการเติมนะ ก็คือเขากำหนดคำให้เราแล้วมาดูประโยคตัวอย่างนะคะ ประโยคสนทนาเนาะ ข้อหนึ่ง 새로 이사한 집이 마음에 들어요. บ้านที่ย้าย บ้านที่ย้ายเข้าไปใหม่อ่ะ ถูกใจไหม 네 창문 밖으로 산이อะไรคะ 보다ก็เป็น ก็เป็น 보이다 보이다 แต่ทีนี้มันอยู่กลางประโยคก็ต้องใช้คำเชื่อมนะคะ ก็เป็นอะไรคะ 보여서 경치가 정말 좋아요 เขาบอกว่าใช่ ก็คือ 마음에 들어요 ใช่ ถูกใจนะ สามารถอะไรคะ 창문 밖으로 산이 보여서 경치가 정말 좋아요 เขาบอกว่า เอ่อจากสามารถมองเห็นอะไรคะ สามารถมองเห็น สามารถมองเห็นภูเขาจากนอกหน้าต่างเลยนะคะ ทิวทัศน์อ่ะดีมากนะ ทิวทัศน์อ่ะดีมาก 경치ก็คือแปลว่าทิวทัศน์นะ แปลว่าทิวทัศน์ ก็คือเอ่อสภาพแวดล้อมนะ สิ่งแวดล้อมโดยนอกนี่นะ สิ่งแวดล้อมอ่ะดีมากนะ ต่อไปนะคะ 모두 기다리고 있는데 왜 아직도 안 와요? ทุกคนน่ะ 모두ก็คือทั้งหมดนะคะ ทุกคนน่ะกำลังรออยู่นะ ทำไมยังไม่มาอีกล่ะ เขาเลยตอบว่าอะไรคะ 길이 너무 막다 막다ก็เป็น 막히다นะ 막히다ใช่ไหมคะ แล้วทีนี้มันอยู่กลางประโยคนะ เราก็ต้องใช้เป็นอะไรคะ 막혀서 길이 너무 막혀서 늦은 것 같아요. 조금만 기다려주세요. โอ้ถนนน่ะมันติดนะ ถนนน่ะมันถูก มันอะไรคะ มัน มันถูกปิดมากนะ มันถูกปิดกั้นแบบมาก ก็คือมันติด ถนนนะมันติดมาก น่าจะช้านะ ประมาณนี้ 늦은 것 같아ก็น่าจะ น่าจะสายนะ 조금만 기다려주세요. ช่วยรอหน่อยนิดนึง ก็ต่อไปข้อสามนะคะ 안젤라 씨에게 전화했는데 다른 사람이 전화를 받았어요. เขาบอกว่าก็โทรหาคุณอันเจล่านะ แต่ว่าคนอื่นน่ะรับสายนะ 아마 휴대전화를 새로 새로 사면서 전화번호가 바뀌다. 바뀌다ก็เป็นอะไรคะ ก็เปลี่ยนเป็น อันนี้เอาเขาบอกว่าอามาก็เขาพูดถึงความน่าจะเป็นนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะจบด้วยอะไรคะ จบด้วยความน่าจะเป็นก็คือ อันนี้เปลี่ยนเป็นภาควิดะนะ ภาควิดะเป็นพา จบด้วยไวยากรณ์น่าจะเป็นนั่นเองนะ น่าจะเป็นเพราะว่าเขาใช้อามาขึ้นก่อนนะ ก็กลายเป็นอามา휴대전화를 새로 사면서 전화번호가 바뀐 것 같아요. เขาบอกว่าบางทีอ่ะซื้อโทรศัพท์ใหม่ บางทีอ่ะเพราะว่าซื้อโทรศัพท์ใหม่อ่ะเบอร์อาจจะเปลี่ยนก็ได้นะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปข้อสี่นะคะ 요즘 사람들이 어떤 책을 많이 사요? ช่วงเนี้ยคนน่ะอะไรคะ ผู้คนน่ะ พวกผู้คนน่ะ อันนี้사람들이ก็คือกลุ่มคนแบบเยอะๆอะ 어떤 책을 많이 사요? ซื้อหนังสือแบบประเภทไหนอะเยอะนะคะ 마음을 위로해주는 책들이 많이 팔다. 팔다ก็เป็นอะไรคะ กลายเป็น 팔리다 นะคะ 팔리다 ก็เป็น 팔려요 นะคะกลายเป็น 팔려요 อันนี้ก็จะประมาณ 마음은 마음은 위로 위로하다 위로하다 นี่จะแปลว่าอะไรคะการปลอบ การปลอบประโลมนะคะ마음ก็คือ 마음 ก็คือการจิตใจนี่เองนะคะการปลอบประโลมจิตใจนะคะ 마음을 위로하다 ก็การปลอบประโลมจิตใจนะ อันนี้ก็เขาจะบอกว่าหนังสือที่ถูกขายเยอะ หนังสือที่ถูกขายเยอะจะเป็นหนังสือที่การปลอบประโลมจิตใจนะคะ จะถูกขายเยอะเนาะประมาณนี้นะคะไวยากรณ์ตัวนี้ ไม่เข้าใจตรงไหนคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ